สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ ใจน้องจะขาด น้องสาวเจ ไพลินสุดอาลัย แต่งหน้าให้พี่ครั้งสุดท้าย แต่งหน้าให้พี่ครั้งสุดท้าย กลายเป็นข่าวสุดช็อกกับการจากไปไม่มีวันกลับของอดีตดาราสาวเจ ไพลิน พิจิตรอำพล อดีตนักแสดงดังนางเอกเรื่องมือปืนโลกพระจันทร์ ซึ่งเสียชีวิตแล้วหลังจากที่รักษาอาการป่วยเกี่ยวกับตับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องสาวของเจ ไพลิน ได้โพสต์อาลัยด้วยภาพขณะแต่งหน้าศพให้พี่เป็นครั้งสุดท้าย โดยเธอระบุว่านี่ก็คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่จ๋าจะทำให้เจได้ ไม่คิดมาก่อนว่าจ๋าจะต้องมาแต่งหน้าให้เจแบบนี้ จ๋าจะแต่งให้เจสวยที่สุด จ๋าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด จ๋าจะเข้มแข็งจะไม่ร้องไห้ จะแต่งไปกับรอยยิ้มที่เราเคยทำกัน หลับให้สบายนะเจ ไม่ต้องห่วงคนทางนี้ จ๋าจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเอง ไม่ต้องห่วง เจทำดีที่สุดแล้ว เจอดทนสู้มาเยอะแล้ว เหนื่อยมากพอแล้ว ถึงเวลาพักแล้วนะ ขอให้บุญที่พวกเราทุกคนทำมา ช่วยนำพาเจให้พบแสงสว่าง พาเจไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ถ้าเจอยากกลับมาหาครอบครัวของเรา กลับมาเกิดเป็นลูกจ๋านะ จ๋าสัญญาว่าจะดูแลเจให้ดีที่สุด จะทำให้เจมีครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดที่เจต้องการมาตลอดนะ น้องคนนี้ไม่มีวันไหนวินาทีไหนเลยที่ไม่รักเจ จ๋าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้เจเลยนะ รักและคิดถึง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ช่วยบริจาคเลือดซื้อชีวิตให้เจกันมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันตลอดด้วย วันนี้เจหลับอย่างสงบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจอีกครั้งจริงๆค่ะ ทางทีมงานของดาราgossipก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ